ค่ะวันนี้เราก็จะพามาดูวิธีการต่อเครื่องล้อมลวดเลี้ยงวัวนะคะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็อันดับแรกนะคะ ถ้าเราเสียบกับแบตเตอรี่ปุ๊บแล้วเขาจะขึ้นไฟสีส้มๆนะคะ แล้วเขาจะเสียงดังติ๊ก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 อันนั้นคือเครื่องทำงานแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะหน้าตากล่องของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมี2ระบบค่ะ AC กับ DC AC ไฟบ้าน DC ไฟแบตนะคะ ก็จะมีคู่มือบอกอยู่นะคะ ให้เราไปอ่านเอาเนาะ ก็นี่ค่ะ เขาก็จะมีบอกความเร็วลงดินสายรั้ว แล้วก็จะมี สัญญาณไฟแล้วก็จะมีตัวเสียบอีกนะคะ ที่ว่าตรงตัวเอาไว้ไปพ่วงกับแบตเตอรี่นะคะนี่ค่ะ ก็ของเราสายมันเก่าแล้วนะคะ เราก็เลยเอามาดัดแปลงแล้วก็ต่อใหม่เนาะเพราะว่าเราซื้อมานานแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็มันเก่าๆแล้วค่ะ แล้วก็ให้เราเอาตัวหนีบแบตเตอรี่นะคะ เอาไปหนีบเลยนะคะ ก็หนีบให้ถูกนะคะ ถ้าเราหนีบไม่ถูกอุปกรณ์มันก็จะไม่ทำงานนะคะ มันจะไม่ช็อตไม่ระเบิดค่ะ แค่ว่าอุปกรณ์จะไม่ทำงานก็นี่ก็จะเป็นสายไฟ ที่เราได้เอามาดัดแปลงนะคะ เป็นสายไฟบ้านค่ะ สายไฟสีฟ้านี่เราก็จะเอามาใส่พันบนลวดนะคะ นี่ค่ะ พันก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเพื่อจะให้มันช็อตนะคะ แล้วส่วนอีกสายหนึ่งจะเป็นสายสีน้ำตาลนะคะ สายสีน้ำตาลนี่เราก็จะเอา ไว้เสียบลงดิน ซึ่งเราจะทำเป็นสายดินนะคะ นี่ค่ะ เราได้ตอกลงดินเข้าไปแล้วนะคะ ก็สำหรับการซื้อมาครั้งแรกนะคะ จะมีอุปกรณ์ครบชุดทุกอย่างปลอดภัยใช้งานได้หมดเลยนะคะสำหรับการซื้อครั้งแรกแต่ของเรานี่คือมันนานแล้วค่ะ แล้วก็อุปกรณ์บางอย่างมันชำรุดไปแล้ว เราก็เลยเอาสายไฟที่บ้านมาแปลงใช้นะคะ นี่ค่ะใช้ได้เหมือนกันค่ะ ก็นี่ค่ะ สายอันนี้ก็เก่าแล้วเราก็เลยเอาไปพันนะคะ เพราะว่าสายมันมีการชำรุดนะคะ เราก็จะเสียบให้ดูเนาะนี่ค่ะ ก็ ดำลบแดงบวก ถามว่าถ้าเราเสียบ ผิดคีบผิดมันจะไหม้ไหมมันก็ไม่ไหม้นะคะ เพราะว่าถ้าเราคีบผิดก็แค่อุปกรณ์ที่ไฟมันจะไม่ติดนะคะ ถ้าเราคีบถูกก็คืออุปกรณ์ที่ไฟมันจะติดแบบนี้นะคะ แล้วเสียงมันก็จะดังติ๊ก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 แต่มันก็ไม่ได้ระเบิดนะคะ ก็นี่ค่ะหลังจากที่เราเสียบเสร็จเนาะเราก็หากระมังเก่าๆมาครอบไว้นะ